สวัสดีครับพ่อรีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มาตามในทาง เลข รวมน้อยนะก็เลขจอน้อยพ่อรีเนาะคือเก่านะครับ
ครับครับ
เออตามไปคือเก่า ผลงานก็ยังดีคือเก่านะครับ เอามาเบิ่งผลงานของเมื่อวานครับ
งานของหมู่บ้านวันที่สามสิบครับ
สามสิบก็มีเจ็ดศูนย์เนาะเขาเนาะ
ครับ
ครับเจ็ดศูนย์เขานะครับ อืมอ่ะเบิ่งชุดรวมแล้วครับบัด ชุดรวม
แม่นอันใดเนี่ยคือหลาย
นั่นแหละตัวเดียวนี่แหละเออนี่ว่าเขาดอกนี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้
อันใดเข้าบ่เข้า
อ่า ก็ชุดรวมด้วยนะครับ
นี่
อ่ะ ชุดรวมนะเมื่อวานมีเข่า พิเศษเนาะ
ครับ
พอลี่ให้หกหนึ่งเลขออก
หนึ่งหก
หนึ่งพอลี่ให้หนึ่งหกเลขออกหกหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับก็ ถือว่าเขาตำแหน่งเลยเนาะกลับเอาก็มีโชคกันอยู่แล้วเนาะ ส่วน วี พี นี่ พอลี่ให้หกแปดออกเก้าแปด
ครับ
กลับหัวจะน้อยพี่น้องนะครับถือว่างามอยู่ เอายังผลงานดีที่เก่าเด้อนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็พยายามตามปกตินี่แหละ พิเศษนี่แหละช่วงนี้เขาดีอยู่นะครับ
สองน้อย สองน้อยนี่ติ
อืม
ปกติกับพิเศษนี่เข้าดี
แน่นนะครับกลับน้องเนี่ย จะเรียกว่าครับกระตับแตกได้เขาว่า
ซื้อได้เมื่อวานแต่ว่าบ่กลับ
นี่สิพยายามให้มันเฮ็ดให้มันออกตรงๆให้
เพิ่นว่าบ่ต้องกลับ
เทิงคุ้มเรื่องไอ้ที่ว่ามันนั่นสลับน้อยกับคุ้มว่าเลขมันนั่น กลับนี่ล่ะก็เลยเลยคุ้มอยู่
สองมื้อแล้วที่ว่าซื้อบ่กลับ
ครับผู้ใดชื่อสิบหกวันมีโชคกันแล้ว สิบหกหกสิบเอ็ด
ครับ
อืมถือว่าถึงตำแหน่ง
มื้อนี้เป็นมื้อ
ว่าจะซื้อหลายหรอกพี่น้อง
มื้อนี้เป็นมื้อหวยไทยออก
ห้าบาทสิบ
อืม
นำเด้
บาทไป
ว่าถึงตำแหน่งแล้วไม่ได้โป้งเลยหรอกนะครับ
มื้อนี้เป็นมื้อหวยไทยออก
อืมหวยไทยออกนี่เลขร่วม เลขร่วมพอลี่มาเขาไทยดีดีได้พี่น้องนะครับ
ครับ
เก็บสูงวัดเด้อ อันนะครับก็เบิ่งไว้อีกวันนี้คือกันนะครับเบิ่งเลขร่วมเล่า พี่น้องมักตัวใดก็เรียกเอาเนาะ อืม ส่วนใหญ่จะเข้าดีเรียกร่วมเพิ่นนะ พี่น้องมักคู่ใดก็เรียกในสี่ตัวล่ะนะครับ อ่ะ โชว์ชุดร่วมแล้วพอลี่
ชุดรวมวันที่หนึ่งครับ
ชุดได้เขาเลขไทยนี่ติ
อืม เออนี่แหละชุดนี้เขาดีเรียกร่วมนะครับ
แปด มันมีสามตัว
จับใน ชุดบนนี่แหละนะครับชุดบนชุดล่างนี่แหละ เอามีลาบสตาร์เฉพาะกิจกาชาดเด้อนะครับ แปดห้าสามหกนะครับตัดให้แปดสามห้าหก แปดหกห้าสามเนาะ
ครับ
ส่วนพิเศษปกติวีพี่ข้างล่างนี่ตัดสี่สอง เอ่อสี่สองเจ็ดศูนย์ ตัดให้สี่ศูนย์ สี่เจ็ดสองศูนย์แล้วก็เจ็ดสองเด้อนะครับ พี่น้องให้มักรัฐบาลไทยก็ตัดในสี่ตัวนี้ก็ได้มักตัวใดก็ลองเบิ่งนะครับส่วนหมารวยเนี่ยมักสามหกกับเจ็ดศูนย์เด้อครับมื้อนี้ เลขรัฐบาลไทยเด้อนะครับ
เข้ากันกับฟันแรกเนาะ
เออเอาลองเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ อืม สามารถซื้อรัฐบาลไทยได้ สอบมึงสูงวันมันก็ออกของมันดีเด้อแต่ละเลขร่วมเนี่ยอืมออกไทยสูงวันเยอะ
ค่ะ
หลายงวดแล้วซ้อนกัน มันเป็น
เราก็มาเบิ่งไอ้
อ่า อืม
ชุดลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดครับ
อ่า มาเบิ่งชุดเจาะนะครับวันนี้ชุดเจาะเด้อนะครับ อ่าผู้ใดมัก
บัดนี้ฝากเลขเด่นให้นำครับ เพราะว่าเราจั่งสิได้
เด่นหกกับเก้า
มองเบิ่งมองว่าตัวใดเป็นตาเน้น
เออนะครับอ่าจังอ่านไปตุ้ยมันนะ
ลาวสตาร์ศูนย์สามหก จับคู่ศูนย์เจ็ด เก้าหกหกหกสามเก้า
เอาเด็กเด่นเล่าไหม
เลขเด่น มีหกกับเก้า
อ่า
เฉพาะจิต เก้าศูนย์สี่ จับคู่สี่เก้าห้าสี่หนึ่งห้าศูนย์สี่เลขเด่นมีสี่ กาชาด หนึ่งสี่สองเลขเด่นสี่ จับคู่ให้กับหนึ่งหนึ่งสองสี่สามสี่ศูนย์สองแค่นี้เด้อค่ะ
อืมนะครับถามนี่แหละ
คันหาสามตัวอย่าลืมตัวแดงอัน หกตัวข้างหน้าเด้อครับเด้อ
อืม ให้พี่น้องทุนหน่อยก็จับตัวเด่นเล่นเอา
ครับ
อืมก็สิประหยัดลงหลายเติบไปเด้อ
เอาเอาเอาตัวเด่นไปใส่เอา
อืม เพราะวินเนี่ยเด่นนะครับเป็นตัว เฮ็ดให้เราจับง่าย
ครับ
ผู้ทุนหน่อยก็สามารถ หาตัวจับซีซีเลยนะครับ แต่ว่าเด่นซีเขาก็จับซีเด่นหกเขาก็จับหกเสีย
เบิ่งชุดพิเศษใดปกติ วี ไอ พี ครับ
อืมอ่าเขาดีได้อนะครับ ชุดทุ่มเนี่ย
ชุดพิเศษ
นะครับ
ชุดนี้ล่ะครับเขาดี
อืม ซึ่งก็ช่วงนี้ปกติว่าพ่อรีเขาที่พิเศษ พิเศษเขาดีกว่าวะ ช่วงนี้
นี่พิเศษเขาสิเขาดีกว่าหมู่
ช่วงนี้เนาะ
ครับครับ
อ่าเพิ่นก็จับไปมาเจ็ดสองแปดเด้อนะครับ เด่นแปดพิเศษเนี่ย ตัดกับสิบเก้าสองแปดเจ็ดแปดแปดแปดนะครับ ปกติก็ สามตัวกับศูนย์เก้าหกเด่นหกกับเก้า จับคู่กับศูนย์หนึ่งห้าหกเก้าห้าศูนย์หก วี ไอ พี มันก็จับมาสามตัวเจ็ดสี่ศูนย์เด่นศูนย์นะครับ จับคู่ให้เจ็ดศูนย์เจ็ดสามสี่ศูนย์ สามศูนย์นะครับอ่าตามนี้ได้อนะครับ
คันเราสิเลือกเล่นเราก็เบิ่งตัวเด่นเอาเด้อครับ ว่าตัวเด่นมันไปอยู่คู่ใด
อืม จับเด่นซอยก็ง่ายขึ้นจังน้อย
ครับครับ
สามารถประหยัดต้นทุนได้พร้อม
คันมีเด่นมันก็ง่ายขึ้น
อืม เอานะครับเดี๋ยวก็ เฮงกันเด้อพี่น้องอยู่ช่องกันบ้านทั้งรัฐบาลไทยล่ะ
ครับ
รัฐบาลไทยก็ให้มาด้วยกันนะครับ มา เริ่มมักรายวันกันเนี่ยแหละนะครับ มีเสมอคือเรา
ครับ
อืมถือว่า ลงให้นะครับ แล้วไปซื้อโชคกับชมันกันต่อเนาะผู้ใดก็ได้ <laughs> เอาไปตุ้ยฝากซองนะ
ฝากช่องแม่ตุ้ยรวยรายวันเด้อค่ะ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ยอดใกล้สิได้แล้วใกล้เข้ามาชนะใกล้สิผ่านแล้ว
ไปพลาดแล้วอ่า
ช่วงนี้บ่ว่าสิเป็นเลข
ยังอีกบ่หลายค่ะ
ฮานอยหรือว่าสิเป็นเลขอันลาวพัฒนาอยากมีผลงานดีดอกมีผลงานมาเรื่อยๆอยู่
อืม ครับผม
ว่านก็บ่แม่นเข้าตามตัวบ่ <laughs> บ่ลาวมาเดี๋ยว
เล่าก็มา หางวดซ้อนแล้วเนาะ
ค่ะ
เขาสามตัวได้เล่าวันนะครับ เลยตามเรื่องเล่าก็คงจะมีโชคจับดีๆมีสิทธิ์ถึงสามตัวก็บอกดูดอกเนาะ อืม
มันเข้าลายอิหยังเกาะพะเย ลายอั่น ทะแยง
อืมเนาะ แต่บอกฟังกันเนาะมันที่มีหลายรูปแบบวิธีจับอยู่ อันนี้แนะนำดอกนะครับไล่ตรงไล่นั่น
ฮานอยนี่เขาวางในระบบแบบใหม่มา ก็
อืม
เราหาตัวเด่นให้คันหาตัวเด่นให้การซื้อเราก็สิ เบาบางลง
อืม
ว่าเราเป็นตาเน้นอันใดจั่งซี้บ่แม่นสิว่าสิเน้นไปซุคู่จั่งซี้
อืม เนี่ย
ให้เน้นเน้นให้ตัวมันมีหลักเด่นให้
ครับ
ครับถ้ามีหลักเด่นให้เราก็ การเราอั่นลงทุนมันก็ มันก็สิ สบายใจขึ้น ในการลงทุน
ประหยัดขึ้นเนาะ
ครับ
อ่ะพอดีโชว์อีกครั้งหนึ่งเลยครับ อ่าชุดร่วมก่อนพอเลย อ่า
ชุดรวมเลยครับเรื่องของวันที่หนึ่งครับ
อ่า อ่าชุดร่วมนะครับผู้ได้มักกะ
ครับ อันนี้จับเอง อันนี้ผลงานยังดีตลอดอยู่นี่ ชุดร่วมนี่ครับ
ครับ ชุดร่วมเขาดีเนาะ
ครับ
ผู้ได้มักรัฐบาลไทย
ลางเทื่อก็แม่นเลขเบิ้ลเลขหยังมาจั่งซี้ล่ะ
เบิ่งกับหกหกหนึ่งหนึ่งเด้อนะครับ มารัฐบาลไทยก็จับเหรียญได้เด้อนะครับในชุดนี้แหละ ตามสังเกตมากเขาสูงวัดอยู่เด้อรัฐบาลไทย
ครับ
มือของเพิ่นนี่นะตรงวัดที่มือพร้อม ไอ้ตรงมือนี่เขาดีดีดอกเอาก็ลองเบิ่งนั่นคือความหมอรวยว่าว่าก็ลองสังเกตเบิ่งเด้อนะครับ เอาวันนี้มาเบิ่งชุดเจาะนะครับ ลาสตาร์ พอคิดกาชาดเด้อนะครับ อืม
ออกก่อนหมู่ก็แม่นลาวสไตล์แหละอย่าลืมเบิ่งเบิ่งตัวเด่นเด้อครับเด้อ เอาตัวเด่นไปจับคู่ใส่การลงทุนมันก็เฮ็ดให้เราสำบายใจนำ
ครับ ไอ้ตัวเด่นเราไปจับในหกตัวก็ได้นะครับ
ครับ
ก็สิเรียกง่ายขึ้นเนาะ
ครับ มาเบิ่งไอ้
กำลังมาแลกอยู่นะ
พิเศษปกติ วี ไอ พี ชุดนี้เขาดีครับนี่ชุดนี้
อ่าชุดนี้มาแลกเด้อนะครับก็สิประหยัดต้นทุน
แต่ว่าชุดคนมักพร้อมนี่เขาดี
ทุนหน่อยครับก็เลยชุดนี้ก็ได้เนี่ยนะครับ
ส่วนมากคนมัก
อ่าพิเศษปกติเนี่ยนะครับ วี พี เนี่ยล่ะ
ครับ
ไอ้ทุนหน่อยเล็กก็เลยแต่พิเศษก็ได้
ครับแม่นแม่น
<laughs> เพราะว่าพิเศษเข้าหลายงวดแล้วนะครับ
แม่นอยู่ เราซื้อไปหลายมันก็นั่นเนาะ
เออนะครับ
ถูก
จอตัวเดียวลงตัวเดียวถือตัวเดียวหนึ่งก็คุ้มแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งเด้อนะครับมักตัวใดกันเรียกเอา
ปกติ
อืม อ่าให้โชคให้มานเด้อนะครับสำหรับในทางพอลี่
ครับ
อ่าขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ